นี่ เธอสองคนเนี่ยนะต้องช่วยเป็นหูเป็นตาให้อาจารย์ด้วยนะ
อุ้ยเป็นหูเป็นตาเรื่องอะไรเหรอคะ
อาจารย์เนี่ยนะได้รับมอบหมายจากท่านอธิการบดีให้มาจัดการเรื่องนักศึกษาเล่นพนันบอล
จะห้ามนักศึกษาไม่ให้เล่นพนันบอล เป็นไปไม่ได้หรอกค่ะใครๆเนี่ยเขาก็เล่นกันทั่วบ้านทั่วเมือง
เป็นไปได้สิจ๊ะ มหาวิทยาลัยเนี่ยจะขัดขวางอย่างเต็มที่ไม่มีทางปล่อยเลยตามเลยแน่นอน
อ้าวแต่มันก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละคนนะคะที่เขาอยากจะเล่นอยากจะเป็นหนี้อยากจะเสียอนาคตแล้วอาจารย์จะไปห้ามสิทธิของเขาได้ยังไงล่ะคะ
เล่นการพนันเนี่ยมันผิดกฎหมายผิดกฎมหาวิทยาลัย เอาเป็นว่าเธอสองคนเนี่ยคอยเป็นหูเป็นตาให้กันแล้วกันถ้าเห็นใครเล่นใครเป็นเจ้ามือใครเดินโพยบอกอาจารย์อาจารย์จะจัดการเอง
งั้นประเดิมเลยไหมคะอาจารย์ คืออย่างนี้ค่ะวันนั้นน่ะหนูเห็นอาจารย์พอใจกับนายตังทรมีพิรุธค่ะ
อ่าช่วยผมหน่อยเออยี่สิบบาทเองถูกๆ
เยอะขนาดนี้นี่ผมจะปล่อยหมดได้ไงครับอาจารย์
กลุ่มเป้าหมายนี่เน้นไปที่ผู้หญิงเน้นที่ผู้หญิงเลยรับรองขายดิบขายดี
เออแล้วถ้าผมช่วยอาจารย์เนี่ย
เอาขอบใจมาก
ผมจะได้อะไรครับ
คุณเอาไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เกินไปเปล่าคุณตังทร
ผมล้อเล่นนะครับอาจารย์
หน่อยเป็นครูบาอาจารย์ดันทำตัวเป็นโต๊ะบอล
หืมความโลภเนี่ยมันไม่เข้าใครออกใครหรอกค่ะอาจารย์ดูอย่างนายตังทรสิคะยังกลายมาเป็นเด็กเดินโพยเลย
อาจารย์คะ หนูว่าหนูเห็นสิ่งผิดปกติแล้วล่ะค่ะ อาจารย์เห็นใช่ไหมคะ
เห็น
อาจารย์ว่าใช่ไหมคะ
ใช่เลย หล่อมาก
ไม่ใช่เรื่องหรอกค่ะอาจารย์เกลิกชายระวังจรรยาบรรณนิดนึงนะคะ
ใครอ่ะไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลย
ท่าทางดูมีพิรุธ หรือว่าจะเป็นพวกโต๊ะบอล แบบว่าปลอมตัวเป็นนักศึกษาเข้ามาเดินโพย หรือไม่ก็เข้ามาทวงหนี้
ไม่เป็นไร อาจารย์ตามเองดีกว่า
เดี๋ยวค่ะ
หนูว่า
อาจารย์ไปตามดูอาจารย์พอใจดีกว่าค่ะ
พี่เฉย พี่เฉยตื่นได้แล้วพี่ ลูกค้าเข้าร้านแล้วพี่
อะไรเข้าร้านนะ
ลูกค้าเข้าร้านพี่
เฮ้ยเฮ้ยฮะฮะฮะลูกเข้าประตูไปแล้วเหรอโถ่จะชนะอยู่แล้วนั่นมาตีเสมอช่วงทดเวลาบาดเจ็บโถ่ มันจะเข้าทำไมวะเนี่ยอย่างนี้พี่เฉยก็มาสิครับโอ้โหโดนเข้าไปครึ่งควบโลกโถ่ เกือบแล้วโถ่
พี่เฉยครับ ลูกค้าเข้าร้านพี่
อะ
ไม่ใช่ลูกเข้าประตูครับ
อะ
ลูกค้าเข้าร้านพี่ไม่ใช่ลูกเข้าประตู
โถ่เอ้ยลูกค้าเข้าร้านก็รีบไปบริการเขาสิครับคุณโถ่จะจ้างทำไมเนี่ยนี่เจ้าของร้าน
พี่เฉยครับ ผมว่าอาจารย์พอใจแกก็ทำเกินไปนะ ร้านเนี่ย อืมเออพี่พี่เป็นลูกศิษย์เก่าแกมาก่อนนี่พี่พี่ห้ามแกหน่อยดิ พี่พี่เป็นเจ้าของร้านเนี่ยพี่จะปล่อยให้ร้านเราเป็นที่มั่วสุมเหรอ ฮะพี่เฉยเห็นอยู่ตามตาขนาดเนี้ยพี่ยังจะทำเฉยอีกเหรอจะไปเกรงใจแกทำไม ฮะถึงแกจะเป็นอาจารย์นะพี่แต่ถ้าเกิดแกทำไม่ถูกเนี่ยพี่ก็ควรจะห้าม ถูกไหม ใช่ไหม อ่ะเห็นด้วยแล้วทำไมไม่ไปห้ามล่ะพี่ พี่เฮ้ยพี่
เฮ้ย เอ็งเป็นใครเนี่ยมาห้ามพี่ฮะหลับนิดหลับหน่อยมีปัญหามากเลยเหรอปลุกอยู่ได้ปะโถ่เอ้ย ดูบอลดึกหน่อยมีปัญหามากเลยเหรอ โถ่ทำมาเป็นห้าม งั้นเดือนเดือนเดือนนี้ทั้งเดือนอ่ะไม่ต้องเอาแล้วกัน
เฮ้ยไม่ใช่พี่
จะหลับ
คือพี่
กูง่วง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันนี่เลยมันเนี่ยโอ้
ไม่ต้องเลยกินข้าวหรือยัง
มีเรื่องจะคุยด้วย
ว่ายังไงเพื่อน
เออ มันนี่มันนี่ เมื่อกี้เนี่ยเธอเห็นใช่ไหมว่ามันเนี่ยส่งโพยปักเป้า พวกโต๊ะบอลชัวร์
อะไรของมันวะเฮ้ยพี่ลาหน้าดูมันดิเฮ้ยมันหยิ่งมากเลยเนี่ยมันไม่คุยกับเราสักคำเลยอ่ะฮะ เฮ้ย หรือว่ามันเป็นพวกโต๊ะใหญ่ เฮ้ยหรือหรือว่ามันเป็นพวกมาทวงหนี้
โอ้
เฮ้ยแน่นอนเลยว่ะพี่
หน้าตาโง่ๆแบบเนี้ยนะแต่มันเป็นมาเฟีย โอ้ ยังไงนะเราก็ต้องเอามันมาเล่นกับเราให้ได้
อืมฉลาดมากเลยนะที่ปลอมตัวมาเป็นนักศึกษาหลอก เราไปบอกอาจารย์เกริกชัยกันดีกว่าไป
เอ้ยเดี๋ยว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 ฉันกลัวว่าอาจารย์กฤษชัยแกจะล่อเฮ้ยคือ โดนไอ้หล่อเนี่ยมันหลอกล่อ แหมเธอก็รู้ไม่ใช่เหรอว่าอาจารย์เกริกชัยเนี่ยแกแพ้ของหล่อ
อืมพูดอย่างกับตัวเองไม่แพ้อย่างนั้นละจ้า
เฮ้ยงี้ฉันว่าเราสองคนเนี่ยต้องทำเป็นไม่รู้เรื่องเข้าไปประกบ หลอกล่อให้มันตายใจจนมันคลายความลับออกมา
อืม หลอกล่อด้วยวิธีไหนจ้า
ด้วยเสน่ห์ของฉันไง มันไม่ยากหรอก อืมหรือเธอคิดว่าเธอเนี่ยเซ็กซี่กว่าฉัน
อุดหนุนหน่อยนะเพื่อน ถูกๆขำๆไปละยี่สิบเองนี่ถ้าโชคดีเนี่ยนะได้ล้านนึงอุ้ยคุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มซะอีก นี่ดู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 นี่วิธีการเล่นเนี่ยนะง่ายมากๆชอบใครติ๊กลงไปเลยเนี่ยติ๊กลงไปเลยในช่องเนี่ยนะเออนี่นี่นี่เฟอร์นันโดตอเรสโรนัลโดอย่างนี้โปรตุเกสซิกแพคโอ้ยโอ้โห
ตั้งพอ นี่ ฮะนี่อันนี้เธอหากินแบบนี้เหรอไง อดอยากปากแห้งมากใช่ไหมฮะถึงต้องทำตัวเป็นเด็กเดินโพยอย่างเงี้ย
เออเปล่าครับอาจารย์คือผมแค่ช่วยอาจารย์พอใจครับช่วยฟรีๆครับ
อย่ามาโกหก ฉันรู้นะเธอได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากยอดขาย ใจจริงอ่ะเธอได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่อาจารย์พอใจไม่ให้ใช่ไหม
อาจารย์ทราบด้วยเหรอครับ
รู้สิ เอาไปดิ เอาไปให้หมด
หมดแล้วครับมีแค่นี้ครับเหลือแค่นี้
อื ม โอ้โห
โอ้โห
เธอสองคนเก็บกวาดให้หมดอย่าให้เหลือนะ
พี่เฉยเหล่าพี่ พี่
โหยไม่ได้หลับเว้ยคนกำลังกุ้ง
คือ เงินที่พี่ขายได้วันนี้ พี่แบ่งผมบ้างดินะ นะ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 
นี่พัด ทวงเงินแบบนี้ ถือว่าไม่ให้เกียรติพี่เลยนะ รู้ว่าพี่หมุนเงินไม่ทันนะยังมาทวงอีกโถ่เอ้ยไอ้หน้าด้าน ฮัลโหลเออเอออาเจนเปิดเท่าไหร่วะ สองลูกเหรอโอ้โหจะบ้าไงเนี่ย
นี่ นั่นไง นั่นไงพี่ลานาเห็นหรือยัง
อาจารย์พอใจอะไม่ควรจะมาหากินตัดหน้าพี่ลั่นหน้าแบบนี้
ใช่ นี่ ที่โรงเรียนผมเนี่ยนะทุกคนหันไปอุดหนุนโพยของอาจารย์พอใจกันหมดอ่ะแกก็เลยขยายเครือข่ายเข้ามาในมหาวิทยาลัยเนี่ยเห็นยังอ่ะเห็นยัง
ทายบอลปัญญาอ่อนแบบเนี้ย มันจะไปคิดได้ยังไงวะ
เฮ้ยพี่แต่ผู้หญิงนี่ชอบมากเลยนะฮิตกันมากเล่นง่ายถูกด้วยมีที่ไหนอะแทงยี่สิบได้ล้านนึงอะ
เวอร์
เฮ้ยเรื่องจริง
ยังไงซะก่อนรอบตัดเชือกอะเราคงได้ลูกค้า